ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชา วันที่พระพุทธเจ้า ได้แสดงโอวาทพระปฏิโมกข์ ในการ ให้ละบาปบำเพ็ญบุญ ทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมและชำระจิตใจให้สะอาดหมดจดจากความโลภความโกรธความหลงและทิฏฐิมานะเนี่ยในพวกเราฟังธรรมเป็นนี่มันก็เข้าถึงใจได้นะลูกนะแต่ถ้าฟังธรรมไม่เป็นมันก็ไม่เข้าสู่จิตเข้าสู่ใจนั่นมันก็ล่วงไปล่วงไปมันก็สาดน้ำใส่หลังหมานั่นแหละนี่งั้นเวลาที่ธรรมะออกนี่เราจึงไม่แคร์ใครนะเราพูดให้ฟังตรงๆนะ นี่สิ่งที่เรารู้เราเห็นมานี่เรารู้จากความจริงที่เราได้ปฏิบัติตนมาตั้งแต่เป็นฆราวาสมาโน่น ตั้งแต่เราอายุ20 ปีโน่นเห็นไหมล่ะ ใครจะอาจจะหารกล้าบ้าบิ่นในการปฏิบัติธรรมทำวัดเช้าทำวัดเย็นเหมือนเรา นี่พอที่เรารู้เรื่องที่เราจำความได้แล้วก็ทานนะบารมีของเราตลอดตลอดไม่มีความว่าด่างพร้อย ตั้งแต่ที่เราจำความได้พ่อแม่ก็พาทำแล้วพาทานแล้ว พี่น้องวงศาคณาญาติก็พาทานแล้วนั่นเห็นไหมล่ะสมบูรณ์บริบูรณ์ไหมล่ะเราก็พูดได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่ใช่ไหมล่ะหากแม้เรายังไม่รู้ ธรรมะหรือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่อากัปกิริยาของเราก็แสดงผล บอกให้ทราบถึงว่า ตั้งแต่การก่อนหลายภพหลายชาติที่เรานั้นได้สั่งสมอบรมบารมีมาในสร้างการสร้างฐานะบารมีมาไม่ใช่ธรรมดา นั่นจึงมีความอุปนาบากบั่นหรือมีความอยากจะทานนี่ตั้งแต่ที่เราจำความได้จนถึง สมัยปัจจุบัน หากแม้เรา ยังไม่รู้เรื่องพระสัทธรรมหลักคำสอนพุทธเจ้าเพราะไม่ได้เรียนครูบาอาจารย์หรือว่าพระในวัดวาอารามก็ไม่ได้เทศอะไรที่บอกว่าเราเข้าใจเรื่องธรรมะ ก็เป็นธรรมดาของ คนในสมัยก่อน เพราะตาสีตาสาบวชมายกเว้นผู้ที่เป็นศิษย์สายของพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่สมบูรณ์ภาวาสนาบารมีองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเท่านั้นนะ นอกนั้นก็เราก็อยู่วัดบ้านเราไม่ค่อยได้ไปไหนนี่อยู่กับพ่อกับแม่เท่านั้นเราก็เห็นแต่อยู่วัดบ้าน ก็อยู่อย่างนั้นเราจึงไม่รู้เรื่องพระสัทธรรมที่แท้ของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติว่าถูกต้องดีงาม ก็รู้ว่าอาวันมาค้าก็มาทำบุญอ้าว วันเข้าพรรษาออกพรรษาวันวิสาขะมันก็แค่นั้นน่ะก็ไม่รู้ว่ามันเหตุเกิดขึ้นด้วยเหตุอันใดเรื่องเกิดมาอย่างไงบุญกุศลที่ทำนี้ต่อกันมากี่กับกี่กันหรือกี่อสงไขยหรือกี่ปีกี่ปีกี่เดือนก็ไม่ได้บอกไม่ได้สอนเราก็เลยไม่ทราบเราก็ทำตามประเพณีนั้นนะพอแค่นั้น แต่เมื่อเราทราบแล้วเมื่อเราอายุ ย่างเข้า20 ปีก่อนที่บรรพชานั่นแหละเราทราบพอเราทราบตอนที่โหนี่เรามันหูหนวกตาบอดที่ไหนกันนานี่ดูที่พอทราบจากพระท่านพระอาจารย์รูปหนึ่ง นั่นท่านก็เข้าสู่ภาคปฏิบัติ ถึงหากแม้นยังไม่มากพรรษาเพียงเข้าสู่ภาคปฏิบัติเพียง 4-5 พรรษาแค่นั้นเองแต่ว่าท่านก็มีจิตที่ดื่มด่ำในรสชาติแห่งธรรมคือจิตรวมแล้วรวมแล้วนั่น แล้วก็พาเราไปดูในสถานที่ต่างๆที่ท่านท่องวิเวกอยู่นั่นแหละเราจึงเห็นป่าเขาลำเนาไพรครั้งแรกนั่นตั้งแต่ปีที่เราบวชครั้งแรกนั่นดูที่เราก็รู้แล้วตอนนี้อ๋อนี่คือของแท้แล้วนี่คือของจริงแล้วและเราก็ได้ศึกษาหาความรู้ในพุทธศาสนาจึงเป็นที่แน่ใจตายใจว่านี่ของจริง นั่น ศึกษาหาความรู้แล้วก็เข้าสู่ภาคปฏิบัติ ทั้งแต่ก่อนแล้วเราไม่ทราบนะคือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ก็ตามภาษาของผู้ที่อยู่ทางโลกแต่ตามเป็นเด็กหนุ่มก็เป็นของธรรมดาไม่มีครูบาอาจารย์เชี่ยมสอน จึงไม่ทราบเรื่องภาคปฏิบัติและไม่ทราบถึงว่าพุทธศาสนาสอนมายังไง จนได้เรียนพุทธประวัติเริ่มซึมเข้าไปเริ่มซึมเข้าไปอ้าวตอนนี้แล้วทำไมเราจึงหูหนวกตาบอดมานานใช่ไหมล่ะทำไมจึงไม่มีครูบาอาจารย์ที่สอน ในเวลาครูบาอาจารย์ที่ บวชตามวัดวาอารามก็เป็นหลวงปู่หลวงตาที่แก่ชราภาพก็ไม่เห็นว่าองค์ท่านสอนเรื่องมรรคเรื่องผลสอนเรื่องบุญเรื่องบาปอะไรที่มันสุดๆตามหลักคำสอนเลยนะเราก็ไม่ทราบใช่ไหมล่ะ จึงได้เจอกับพระอาจารย์รูปนี้หากแม้ท่านพระอาจารย์รูปนี้ไม่ได้สอนเรื่องมรรคเรื่องผลท่านก็สอนเรื่องบุญเรื่องบาปสอนเรื่องภาคปฏิบัติเรื่องจิตภาวนานี่ก็ถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลเป็นบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของหลวงปู่หลวงตารูปนี้นะนั่นจึงเข้าสู่ภาคปฏิบัติเริ่มปฏิบัติเลยตั้งแต่อายุ20 ปีเริ่มทิ้ง เริ่มไม่คบหมู่ไม่คบพวกแล้วตอนนี้นะเริ่มแล้วทิ้งหมู่ทิ้งพวกทิ้ง การที่จะไปเที่ยวเตเฮฮาแทบจะไม่มีนะนี่พูดให้ฟังตรงๆนะตอนนี้จิตใจฝักใฝ่ในทางด้านธรรมะกลัว คือจิตมันมีความละอายมาหลายภพหลายชาติ จิตมันมีความละอายไม่อยากทำบาปอกุศล อยากทำบุญทำกุศลโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะมันเป็นอย่างนั้นในความรู้สึกเรานี่เรื่องบาปอกุศลเราไม่คิดที่จะทำเลยนะพอเราทราบแค่นั้นแหละเรื่องหลักคำสอนของพุทธเจ้าตอนนี้มันก็แนบสนิทนะในใจเรานี่นะไม่เหมือนหมู่นะนั่นเป็นฉันบอกว่าไม่เหมือนหมู่นะถ้าจึงว่าถึงความละอายที่มันเกิดนี่นะตอนนี้อ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตนพูดอะไรก็มีสติกำลังปัญญาไม่เหมือนตั้งแต่ก่อนนะนี่เรานี่พอหมดนะตอนนี้นะจะพูดอะไรขึ้นจะทำอะไรขึ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยกายวาจาและใจนี่คือพอหมด เริ่มเลยเข้าสู่ภาคปฏิบัติ แล้วก็ได้บรรพชาครั้งแรกโอ้ตอนนี้นะถึงปีกถึงขิงนะตอนนี้เป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่แล้วครูบาอาจารย์รูปนี้สองเริ่มนั่งภาวนาเริ่มเดินจงกรมจิตจึงดื่มด่ำในรสชาติแห่งธรรมนี่หากแม้มันไม่รวมถึงฐิติจิตแห่งจิตอัปปนาสมาธิก็ตามแต่มันก็สอดรู้สอดเห็นสอดรู้สอดเห็นเริ่มที่จะรู้นั้นเห็นนี้เริ่มแล้วนั่นมาสอดรู้สอดเห็นนี่แหละเขาเรียกว่าเริ่มที่จะเข้าใจเรื่องธรรมะ แต่ลูกต้องเข้าใจด้วยว่าหากยังไม่ถึงโสดาบัน โสดาปัตติผลนั้นย่อมที่จะเสื่อมเป็นของธรรมดานั้นเวลาที่มันเสื่อมที่มันก็เสื่อมสุดเหมือนกันนะเรานี่เสื่อมจนที่บอกว่าไม่สามารถที่จะอยู่ทางเพศพระเหลืองได้จึงต้องได้สึกขาลาเพศออกมายิงเอาไหมล่ะนี่เราไปกราบหลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงปู่ชอบฐานสโมก็ไม่พูดที่ใช่ไหมล่ะเพราะองค์ท่านเป็นอุปนิสัยวาสนาบารมีเป็นผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพทรงอภิญญาลาภีนี่ท่านไม่พูดนะ อยู่ในฌานอยู่ใน สมาบัติขององค์ท่านตลอดตลอดตลอดที่ไม่พูดแล้วถามคำสองคำก็เงียบ นี่ก็แค่นั้นแหละเราอุปถากท่านก็ไม่ได้ไปทุกวันหรอกเราอยู่เขาน้อยแถวเอราวัณ ฉันเสร็จแล้วก็ไปแล้ว ครูบาอาจารย์รูปท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่ชอบท่านหลวงปู่ก็พาไปแล้วเนี่ยท่านเป็นศิษย์ที่หลวงปู่ชอบฐานสโมเนี่ยบอกว่ารักนะ ท่านคงเสียแล้วล่ะเพราะนั้นท่านก็แก่แล้วที่เราอยู่เจ้านั้นท่านก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ60แล้วมั้งประมาณนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็ล่วงเลยมาเท่าไหร่ล่ะอ้าวถ้าจะพูดถึงเราคนท่านเสียแล้วล่ะ วัดนั้นเราก็ไม่ได้เข้าไปสักทีว่าจะเป็นยังไงนะในสมัยที่เราไปนั่นก็ถ้ำผาคอง ถ้ำอะไรบ้างล่ะที่ตรงนั้นนะที่เราไปนะแล้วก็เข้าไปกราบ สถานที่ที่หลวงปู่ พันปาเลสโกท่านอยู่ที่ถ้ำเอราวัณนี่เห็นลูกครูบาอาจารย์พาไปในสมัยนั้นนะเห็นป่าเห็นเขาครั้งแรกนี่ใจมันนึกเหิมนะเรานี่นะเนี่ยเตะปานนั้นเราก็เสื่อม เสื่อมเพราะอะไร เนี่ยเสื่อมเพราะขาดสติ ไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นสติยังไม่ถาวรยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ย่อมที่จะเสื่อม สติเพศถ้าสติเพศเข้ามายุ่งในขณะนั้นที่สติยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ย่อมที่จะเสื่อมเป็นของธรรมดาเป็นของธรรมดาไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานั่นในสมัยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็เช่นเดียวกันความเสื่อมก็มีมากสันเกิดสัญญาวิปลาสก็มีมากเราลูกศิษย์ลูกหาขององค์ท่านนะนี่ผู้ที่เสื่อมสิกขาลาเพศก็มี ผู้ที่เกิดจิตวิปลาสสัญญาวิปลาสไปก็มีต้องสิกขาลาเพศขณะที่บวชมาเป็นมหาก็ยังต้องเกิดจิตวิปลาสสิกขาลาเพศมาก็มีหลายรูปหลายรูปดังที่ศึกษาดู นี่ถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคล วันมาฆบูชา เป็นวันที่คณะสงฆ์ได้รวมตัวกันมาฟังธรรม แต่จะพูดถึงนะมาฟังธรรมคือฟังโอวาทพระปฏิโมกข์รวมกันโดยที่ไม่นัดหมายนะ และพระภิกษุนั้นไม่มีคำว่าคนอื่นบวชให้นะเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาทั้งนั้นทั้งนั้น เนี่ยพันกว่ารูปดูดิและพิจารณาดิขนาดไหนรู้ด้วยอะไร นั่นรู้ด้วยเหตุรู้ด้วยผล นั่นรู้ด้วยเหตุรู้ด้วยผลตัวนั้นที่เป็น การประพฤติปฏิบัติต่อกันมาไม่ว่าพระพุทธเจ้ากี่พระองค์กี่พระองค์นั่นเหตุผลตัวนี้แหละส่งผลให้คณะสงฆ์มารวมกันในวันนี้ในช่วงเวลาบ่าย แล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงโอวาทปฏิโมกข์การละบาปบำเพ็ญบุญฟังง่ายนะนี่เราแปลเองนะการละบาปบำเพ็ญบุญการทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตใจให้หมดจดจากความโกรธโลภหลงทิฏฐิมานะ นี่ หลวงปู่ทำมาตั้งแต่เป็นฆราวาส พอได้ยินเรื่องนี้เนี่ย เราทำมาตั้งแต่เป็นฆราวาส การละบาปบำเพ็ญบุญ เราจะไม่ทำบาปอกุศล คำว่าไม่ทำบาปตัวนี้เอาอะไรเป็นเครื่องวัดเอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องวัดนั่นเราจึงถือศีลห้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ศีลห้า ถ้าจะพูดถึงว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกวันเลยนะหลวงปู่นี่นะพูดให้ฟังตรงๆนะ สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยใจ กายก็มีอยู่บ้างในการเดินเหินไปอาจจะเหยียบพวกมดพวกแมงตายแต่ใจไม่เคยคิดที่จะละเมิดศีลห้าเลย นั่นไม่มีคำว่าที่จะทำปาณาติบาตไม่มีคำว่าที่จะไปขโมยของคนนั้นคนนี้พูดปดมดเท็จหรือ ไปผิดลูกผิดผัวผิด เมียใครหรือว่าจะไปอะไรล่ะไปดื่มสุราและของมึนเมาต่างๆไม่มีนะเรานี่นะคือสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุด ไม่มี คือศีลห้าเราจะสมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่เป็นฆราวาสมาอยู่สักพักเอาแล้วตอนนี้บุญกุศลมันไม่ถึงสิมันไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ใช่ไหมล่ะเราเลยฟังเทศของหลวงปู่เทศเทศรังสีดิเอาตอนนี้หลวงปู่เทศเทศรังสีบอกว่าคุณงามความดีนั่นน่ะ อยู่ที่ศีลโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียว ศีล8ก็คือคุณงามความดี8ข้อศีล227ข้อก็คือคุณงามความดี227ข้อใครจะทำก็ทำได้เราจึงมุมานะบากบั่นอ่ะตอนนี้เอาศีล8ศีล8ช่วงแรกเอาไม่สมบูรณ์บริบูรณ์เอาเฉพาะวันพระที่ก่อน เนี่ย กินครั้งเดียวนี่เอาสมบูรณ์บริบูรณ์นะอยู่บ้านประพฤติปฏิบัติตนนี้เหมือนกับที่บอกว่าอยู่วัดเลยเรานี่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดนี่ที่เราทำมานะเราจึงกล้าพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและของจริงที่เอาออกอวดโลกอวดสงสารนี่เราได้ประพฤติปฏิบัติมาแบบนี้ก็เอาของดีออกอวดผิดด้วยเหรอนี่พิจารณานะนั่นนี่ของดีนี่ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามนี่ศีลห้าก็ตามศีล8ก็ตามศีล10ก็ตามศีล207ก็ตาม โหนี่คือคุณงามความดีทั้งนั้นเอาเราก็ถือศีล8นะนี่ทุกวันพระเราที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ช่วงเช้าก็สมาทานศีลตั้งแต่ทำวัดเช้า สมาทานศีลเรานี่หรือถ้ามีเวลาแล้วก็ซัดตั้งแต่7ค่ำ8ค่ำ9ค่ำ10ค่ำ4วันเลยเรานี่นะแต่ถ้ามีเวลาแล้วก็เอาสมาทานศีลตั้งแต่ช่วงเช้านั่นสมาทานศีลด้วยใจ ไม่ได้ไปสมาทานศีลกับครูบาอาจารย์รูปใดนะสมาทานศีลด้วยใจเพราะศึกษาความรู้ดูพวกเทวดานี่ สมาทานศีลคือวิรัตงดเว้นเลย นั่นแล้วก็โอ้นี่ถูกต้องดีงามนี่ถ้าใจมันงดเว้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จบนะคือบาปอกุศลไม่สามารถเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจได้แล้วก็วิรัตงดเว้นของเราเอาศีลแปด ตอนแรกนี่ก็เอาเนี่ยแหละเอา <coughs> เพียงวันพระ เอาไปเอามา ไม่เข้าท่ามันน้อยไปซัดทุกวัน นั่นเท่าที่จะทำได้โดยมีสติอยู่กับศีลแปดเท่าที่จะทำได้นะเอาแล้วตอนนี้สุดๆเลยนะพอศีลแปดไปสักพักหนึ่งเอาไม่เข้าท่าแล้วมันน้อยเกินไปซัดศีล10ศีล10ก็สักพักหนึ่งน้อยเกินไปก็ซัดศีล227ข้อตั้งแต่เป็นฆราวาสเรานี่ขนาดไหนเรานี่เพราะเราลึกถึงว่าเราอาจจะตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้นั่นเมื่อเราตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้เราไม่มีคุณงามความดีมากเราอาจจะไปตกนรกหมกไหมเพราะเราทำปาณาติบาตมากในสมัยก่อนที่เราเป็นเด็ก ในช่วงที่เราไม่รู้จนถึงเป็นหนุ่ม เนี่ย เราทำปาณาติบาตมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพวกไส้เดือนมีเท่าไหร่นี่โอ้ขุด เอาไปให้พวกกบพวกเขียดได้หรือเอาไปให้ไอ้พวกเป็ดพวกห่านกินนี่ไอ้พวกปูพวกปลาเลี้ยงปูเลี้ยงปลานี่พวกไส้เดือนนี่เห็นไหมล่ะที่มันไต่เวลาที่ไอ้ฝนมันออกไอ้เวลาที่ลมหนาวครั้งแรกนี่โหมันเต็มนะตามท้องทุ่งท้องนานี่ขนใส่กระสอบโยนให้ปลามันสนใส่กระสอบโยนให้เป็ดให้ห่านมันดูที่เราทำบาปผาผามนี่ไม่ใช่ธรรมดานะพวกตะกแตนเท่าไหร่ล่ะกี่กระสอบกี่คันรถนะเอ้าดูพวกปูพวกปลากี่กระสอบกี่คันรถนะเอ้านี่พี่อนานนะแต่แปลกนะเรานี่ไม่คิดที่จะฆ่าเป็ดไก่ ไม่มี ไม่กล้าทำนี่มาอาจารย์ไหมล่ะ ไม่กล้าพวกเป็ดพวกห่านพวกไก่พวกหมูพวกหมาพวกไม่กล้าเลยถ้าเรานี่เป็นยังไงไม่ทราบนะเนี่ยถ้าจะเป็นงาน <coughs> บุญเขาลงแขกข้าวกับบ้านเราเมื่อไหร่นี่เราหนีทางนั้นนะ คือเราไม่กล้า เราเกิดความเมตตาสงสารนี่ดูที่อุปนิสัยพูดถึงอุปนิสัยวาสนาบารมีที่มันสั่งสมอารมณ์บารมีมานี่ตั้งแต่หลายภพหลายชาติย่อมที่จะติดในจิตนั้นๆมันไม่ยอมออกนะคือความชั่วก็ไม่ออกความดีก็ไม่ออก หากเป็นคุณงามความดีของหลวงปู่ที่อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นหลายภพหลายชาติ มันก็เลยไม่กล้าทำนี่เกิดความละอายมากขึ้นมากขึ้นไม่มีข้อด่างพร้อยในใจนี่สมบูรณ์บริบูรณ์นะนี่พูดให้ลูกหลานฟังตรงๆนะนี่เราเป็นอย่างนั้นนะ นั่นเวลาที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนั้นเราสิ่งที่เราเทิดทูนที่สุดก็คือพ่อกับแม่เรานั่นแหละ เรากลัวว่าพ่อแม่เราจะไม่มีอะไรที่อยู่มีกินที่บอกว่าสมบูรณ์บริบูรณ์กลัวว่าพ่อแม่จะตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากที่เราเป็นอย่างนั้นเนี่ย การหาอยู่หากินในบางครั้งเราก็ต้องยอม เราก็ซื้อมาแต่พ่อแม่เรานี่ชอบอาหารสดๆร้อนๆนี่ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงบุญคุณของพ่อแม่นี้เลิศประเสริฐจนประมาณไม่ได้แม้ฆ่าสัตว์เป็นล้านเป็นหลายล้าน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 ก็ตามก็ยังไม่เท่ากับด่าพ่อด่าแม่เพียงคำหนึ่งไงดูที่เราจะยอมตกนรกขอให้พ่อแม่ ของเรานี่อยู่อย่างผาสุกใจเถิดดูที่ดีขนาดไหนเอาพี่นาที่แล้วใครจะเกินเราแล้วเรื่องคุณงามความดีที่เราสั่งสมบรมบารมีมานี่เรากล้าพูดเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะนี่ให้ลูกให้หลานฟังทั่วโลกนี่แหละ แล้วทุกวันนี้ทำไมเราจึงจะไม่กล้าเอาคุณงามความดีที่เราประพฤติปฏิบัติมาแบบสุดโต่งนี้ออกแสดงเพื่อต้องการรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผลนั่นเอาไว้ทำไมเดี๋ยวก็ตายแค่นั้นตายแล้ว ก็ขอให้สิ่งที่เรารู้เราเห็นไม่ตายไปกับเราก็ขอให้อยู่อย่างนี้เผื่อว่าจะมีผู้ที่ทรงบุญภาวาสนาบารมีที่อุบัติขึ้นมานั่นได้ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยศึกษาความรู้ดูในชีวประวัติเราบ้างในการเทศเราบ้างแล้วนำหลักคำสอนของเรานี่ที่เราเทศอย่างโสสุโสเป็นโสตานี่นำไปประพฤติปฏิบัติผู้นั้นก็จะสว่างโลกครอบสามแดนโลกธาตุหมายถึงจิตไงจิตที่มันมืดมนอนธการมานี่มันก็จะสว่างโลกครอบสามแดนโลกธาตุครอบสามแดนโลกธาตุนะนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลแล้วปีนี้ก็เป็นปีมหามงคลด้วยเพราะปีนี้ครบรอบ60ปีเต็มของหลวงปู่นะปีเสือจะด้วยที่เราเกิดปีขานวันอังคารเดือน7ดูที่จะขนาดไหนนะ แต่ข้อเสียก็คือข้างแรมแค่นั้นแหละก็คือแรม2ค่ำเดือน7เดือนมิถุนายนนี่นั่นก็มีใกล้แล้วนี่เดือนนี้เดือนอะไรเดือนกุมภาพันธ์นี่ นั่นใกล้แล้วอีกไม่กี่เดือนก็จะครบรอบ19มิถุนาเนี่ยนี่ต้องคอยอีก12ปีนะ นี่พูดให้ลูกหลานฟังตรงนะ ครบรอบนี่ครบรอบปีเสืออีกนี่นะ มันต้องนับไปเลยนะนับปีนี้มันต้องไปอีก12ปี12ปีนี้กลัวว่าจะไม่ถึงว่านี่พูดให้ลูกหลานฟังตรงๆนะนี่พอแก่ชราภาพก็รู้ว่าธาตุขันธ์นี่มันก็เป็นไปตามสภาพของมันใช่ไหมล่ะอยู่ไปมันก็งกงกเงินเงินเอาพอดีนะถ้าระหว่าง70กว่านี้หลวงปู่ว่าพอดีนะเนี่ยในความรู้สึกของเรานะ เสียงเราก็คงจะยังพอใช้ได้ การไปการมาก็คงพอที่จะเดินเหินได้อยู่แต่ถ้าเลยก่อนนั้นไปยุ่งยากตอนนี้มันไม่สง่างามนี่นั่นทำไมพุทธเจ้าพระองค์จึงเข้าสู่มหาปรินิพพานในช่วงอายุ80พรรษา80ปีพี่เอนานะเรามานึกตึกตองดูอ้าว ถ้าพระอานนท์นี่นะ อาราธนานิมนต์นี่พระพุทธองค์ก็จะให้อยู่80ปีอย่างนั้น80ปีหมายถึงอายุ คือไม่ให้ร่างกายไงลูกไม่ให้ร่างกายมันแก่ง่อมไปกว่านั้น จะให้อยู่แค่นั้นไงนั่นคือพระพุทธเจ้านี้ความทรงจำเป็นเยี่ยมบอกครั้งหนึ่งไม่ต้องบอกครั้งสอง นั่นการอาพาธก็มีบ้างเป็นของธรรมดาแต่ว่าไม่มีคำว่าเสียองค์ะเหมือนพวกเรานะลูกนะคือการไปการมาขนาดอายุถึง80พรรษานี่ยังเหมือนกับพระนางวิสาขาลูกเข้าใจไหม เนี่ยพระนางวิสาขานี่120 ปีเนี่ยอายุของพระนางวิสาขา120 ปีแต่ ร่างกายของพระนาง เท่ากับคนอายุ18 ปี นี่ใครจะว่ายังไงก็ตามนะจะมีในการเขียนบอกว่าพระพุทธเจ้าแก่ชราภาพก็ตามแม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาของพระองค์พระนางวิสาขานี่ก็ยังสามารถที่จะอายุได้แค่นั้นเป็น18 ปีแค่นั้น ทั้งที่อายุถึง120 ปีพระพุทธเจ้าย่อมที่จะเป็นอย่างนั้น หลวงปู่แน่ใจตายใจนะถ้าใครจะค้านก็ค้านนะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะหลวงปู่แน่ใจตายใจว่า พ่อเราพุทธเจ้านี้ย่อมที่จะมีสุขภาพร่างกายเท่ากับ18 ปี ไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะนำเรื่องของพระนางวิสาขาออกมาได้นะนี่ใครจะค้านก็ค้านนะหากมันไม่มีในพระสูตรเราก็รู้แก่ใจของเรานี่แหละด้วยความเคารพนะถ้าใครค้านก็แสดงว่าคนนั้นเป็นศิษย์พระเทวทัตนะนี่เราพูดให้ฟังความเป็นจริงนะเราแน่ใจตายใจขนาดนั้นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสแก่พระอานนท์หรือว่าถ้าพระอานนท์นี้อาราธนานิมนต์พระองค์นี้พระองค์จะสามารถอยู่ได้ เป็นกับจีกีอะไรเอ้าจะบอกว่า 5,000 ปีนี่พระองค์ก็อยู่ได้โดยที่ร่างกายมีแค่18 ปีหรือ20 ปีแค่นั้นเอาพี่นะนี่พ่อพูดให้ฟังตรงๆนะเราพูดให้ฟังตรงๆนะใครจะค้านก็ค้านนะอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสแก่พระอานนท์หายมันอะไรใช่ไหมล่ะนี่จะตรัสแก่พระอานนท์ว่าพระอานนท์ถ้าอาราธนานิมนต์เรานี่เราจะอยู่ต่อได้นี่ดูที่แต่ว่าพระอานนท์นี่ก็เลยว่า ถ้าจะพูดถึงนะ มารย่อมที่จะเข้าดลใจได้มารตัวนี้ก็คือขันธบาลมารคือเบญจขันธ์นั่นแหละนั่นแหละที่มันเบลอไปในบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะมีสติกำลังปัญญาก็เหมือนคนนอนไม่อิ่มคนเหนื่อยนี่นอนไม่อิ่มนะนี่สังเกตเรานี่แหละถ้าวันไหนเรานอนนิดหน่อยนี่เราจะเทศเรื่องอะไรนี่มันเหมือนกับเบลอไปเอ๊ะเทศเรื่องอะไรเมื่อกี้บางทีไม่มีการเทศออกไปนะแต่ถ้าได้นอนอิ่มแบบชนิดบอกว่าอิ่ม สบายนี่ สมองนี่รู้สึกว่าจะรวดเร็วนะความคิดนี่สติกำลังปัญญารวดเร็วที่สุดกำลังเสียงก็จะแรงนี่คือเข้ากันได้โดยธาตุนั้น สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตมันต้องอาศัยซึ่งกันและกันอย่างนั้นเราจึงแน่ใจตายใจว่าพ่อเราพุทธเจ้านี้จะต้องมี ไอ้เขาเรียกว่าสุขภาพนี้เท่ากับ18หรือ20 ปีแค่นั้นนะ เนี่ยไม่งั้นก็ขนาดเราลูกศิษย์นะแค่พระนางวิสาขานี่ก็ยังขนาดนี้น่าจะพูดถึงนี่พระพุทธเจ้าเราที่จะเลือดประเสริฐขนาดไหนอ้าวอย่างนั้นจะสอนใครได้หรอใช่ไหมล่ะนี่พูดให้ลูกหลานฟังไงเพราะถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลวันมาฆบูชานี่พวกเราชาวพุทธทั่วโลกก็ได้ เรียกว่ารวมกันที่วัดวาอาราม ไหนที่ใครอยู่ใกล้ที่จะเข้าไปทำบุญกับครูบาอาจารย์รูปนั้นๆหรือเป็นครูบาอาจารย์ที่ลูกเราลูกศิษย์ลูกหาหรือเราเคารพเทิดทูนเตะวัดวาอารามก็หากเป็นบุญเป็นกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็พิจารณาไตร่ตรองด้วยว่าธรรมวินัยเท่านั้น ที่จะทำให้พระเป็นพระเป็นสมณะเทอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าธรรมวินัยไม่อยู่ในใจของพระรูปใดพระรูปนั้นก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยสมณเพศนะนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะเพราะถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะวันนี้จึงเป็นวันมหามงคล ในวันมาฆบูชาเราระลึกย้อนไปเมื่อ 2,500 กว่าปีตามสมมุติที่เขียนไว้ก็พูดถึงว่าคณะสงฆ์ได้รวมตัวกันเพื่อฟังโอวาทปฏิโมกข์ โดยที่ไม่มีการนัดหมาย พระสงฆ์กลุ่มนั้นเป็นพระอรหันต์ล้วนบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาและมีทุกยุคทุกสมัยของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี่จึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะนี่คือความมหัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะไม่เอาความมหัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าหรือคือธรรมคือวินัยมาประพฤติปฏิบัติเหรอนี่ ธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าสอนนี่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะไม่ว่าจะมีพระพุทธเจ้าอยู่กี่ล้านล้านพระองค์ก็ตามที่อุบัติขึ้นแล้วหรือยังไม่อุบัติขึ้นประมาณไม่ได้มากมายกว่าเม็ดหินเม็ดทรายก็ตามก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรม เราจะคอยพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปทำไม ใช่ไหมล่ะเอ้ารีบเร่งขวนขวายสร้างคุณงามความดีในพระพุทธเจ้าสมณโคดมพุทธเจ้าสิก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นจะเวียนว่ายตายเกิดไปอยู่กับความทุกข์อีกทำไมเพราะเกิดอีกก็ทุกข์อย่างเก่าหรือทุกข์มากกว่าเก่าอาจจะหูหนวกตาบอดแขนขาดขาขาดเราก็ไม่ทราบใช่ไหมล่ะเพราะการเวียนว่ายตายเกิดต้องรับทุกข์ทรมานในวิบากกรรมที่สร้างไว้เคยตัดแขนตัดขาใครมาก็ไม่ทราบเคยตัดแขนตัดขากบเขียดมาไม่ทราบว่ากี่ภพกี่ชาติเราจะถูกตัดแขนตัดขานั่นเคยฆ่าวัวฆ่าควายมาเขาก็บอกว่าให้นับขนเลยในการตกนรกและให้นับขนเลยในการมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นวัวเป็นควายให้เขาฆ่าเขาแกงอยู่อย่างนั้นเอาพิจารณานะนี่พูดให้ฟังตามธรรมตามวินัยอย่าพึงเชื่อแล้วก็อย่าพึงค้านเมื่อปฏิบัติแล้วไม่สงสัยนะนี่เราไม่สงสัยเป็นความสัตย์ความจริงทั้งนั้นเพราะภาคปฏิบัตินี้มันรู้แก่ใจของตัวเองเพราะมันสว่างไสวที่ใจมันทำลายความมืดมนอนธการออกไปหมดสิ้นออกไปหมดสิ้นนี่พูดให้ลูกหลานฟังนะถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลก็สาธุการกับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่รวมกันทำบุญที่วัดป่าห้วยรินและฟังธรรมทั่วโลก ขออำนาจพระรัตนตรัยที่เลิศที่ประเสริฐปกป้องลูกหลานให้แคล้วคลาดตลอดรอดฟังจากความชั่วร้ายต่างๆเมื่อลูกปรารถนาสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเทอญขออนุโมทนาสาธุ